สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ ห่างหายไปนานนะคะกับคอนเทนต์ของ YWPB แต่ว่าตอนนี้จะกลับมาเริ่มลงคลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะดูจาก EP ล่าสุดไปก่อนเนาะ แล้วก็จะดูแบบย้อนย้อนย้อนไปเรื่อยจะพยายามเก็บให้ครบนะคะ อยากลงให้หมดเลยเหมือนกันนะคะ
หมอบหมอบเร็วหมอบ
พี่มือน่ารักจังเลยนะ
มาคอย คอย
5 4 3 2
ครับผมต้อนรับสู่รายการห้าแสบครับ
อ๋อมีพี่เมอร์เลยเป็นห้าแสบอุ้ยน่ารัก
ก็เหมือนเราคุยกันไว้ว่าเราอยากมาทำอะไรแปลกๆเราวันนี้เราทุกคนเคยฝันอยากเป็นหมอไหมครับ
ครับ เคยครับ
เคยฝันจะเป็นหมอไหมครับ
อยากครับอยาก
เคยฝันจะเป็นหมอไหมครับ
ผมฝันอยู่แล้ว
ตั้งแต่เด็ก
งั้นวันนี้เราจะมาผ่าตัดหมอไม่
ไปผ่าตัดหมาเฮ้ย
ถูกแล้วครับผ่าตัดหมากันนะ
โอ้ยดูพี่เมอร์สิคะ
เอาไหมเอาไหม เนื่องจากมีพิธีกรใหม่ก็แนะนำตัวนะครับผมวอฮะ
ผมพร้อมครับ
ผมยินครับ
ผมบอลครับ
ผมแชมป์ครับ
มีภาคด้วยเหรอ
พูดได้
มีภาคด้วยเหรอ
พูดยาวพูดยาวพูดยาวกว่านี้
สวัสดีครับผมแชมป์ครับผมอายุ เท่าไหร่อ่ะ
มีความในใจอยากจะพูดอะไรไหมครับได้มาร่วมรายการ
ยังเป็นเบบีอยู่ โอ้ย
เอากูทำเหี้ยอะไร
แล้วอันนี้เป็นเทปสุดท้ายก่อนที่จะปิดซีซั่นไป
เดี๋ยวเราไปตามย้อนดู
จริงๆวันนี้ก็
EP อื่นนะคะทุกคน
เป็นเรื่องเศร้านะที่เราจะต้องมาบอกทุกคนว่า
เราดูจาก EP สุดท้ายไปเลย
แต่
เราจำไม่ได้แล้วว่า EP ล่าสุดที่เราดูแบบ EP ไหนอะ
EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้ว
เราหยุดทำคลิปไปนานมากค่ะ เอ้ยดูลูก
เศร้าเศร้าโอ้ตลกจังหวะเนี่ย
เป็น Final EP เพราะว่าเราดำเนินรายการมาถึง EP ที่ 15 แล้วครับ
เอ๊ะเดินไปเดินมาน่ารัก
ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งหั่นครึ่งดีกว่าแล้วก็ EP ที่ 16เนี่ย
มองแต่พี่เมอร์ตอนเนี้ย
จะ เป็นคราวหน้าแล้วกันเราจะพักไว้ก่อน
ใช่ก็เป็น EP สุดท้ายของสี่แสบ ครับ
แล้ววันนี้เราจะแข่งเกมกันแบบเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นกันเต็มที่เลยไหมหรือยังไงหรือว่าปล่อยๆไป
โอ้ยผมเต็มที่อยู่แล้วผม
งั้น EP นี้ผมเอาจริงเลยแล้วกัน
ตั้งแต่ผ่านมา เอาจริงขนาดไหน
โอ้ยพี่เมอร์น่ารัก
ผมแต่งหน้ามาแล้ว
เรามองแต่พี่เมอร์
โอ้โห
ผมรู้ไงผมรู้ว่าเป็น EP แบบท้ายๆแล้วก็วันนี้ก็เลยแบบแต่งหน้าทำผมมาให้เกียรติรายการมาก
โอ้คือกะแบบเอาเพื่อนมิดเลยแหละคือกะเอาจมดินเลย
คือเอาจมมาแสงส่องมาคือแม่เพื่อนเกิดอ่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ใครชนะบ่อยสุดพี่บอแทบจะทุก EP เลยเนาะ
มีแพ้บ้างครับเพราะว่ามันจะได้แบบ balance กัน
อ๋อแต่คือจริงๆก็คือชนะได้
ชนะได้
อ๋อแต่เป็นแบบให้ยอมแพ้ดีกว่ามันได้ดูแบบ balance ให้เพื่อนบ้าง
ใช่ตั้งใจครับ
คุยกับน้องผมหน่อย
ทำสมาธิทำสมาธิอยู่เกมสุดท้ายแล้ว
ไม่ ผมกำลังนั่งดูว่าเมื่อไหร่กูจะได้เข้าแบบเข้ารายการดีๆ
อยากเล่นแล้วเหรอ อยากให้พอพูดอะไรก็ได้อ่ะ
พูดอะไร
คนได้ยินเสียงพร้อมน้อยมากในรายการเนี้ยอยากให้พร้อมพูดอะไรก็ได้1 นาทีให้ทุกคนเงียบ
ลองโชว์พี่หน่อย
ครับเข้าสู่ช่วงเล่นเกมกันฮะ
เย้
น้องหอมลูก
และเกมแรกครับผมเป็นเกมที่เขาเรียกว่าเราเนี่ยนะเราจะเอาหลอดอะนี่แบบนี้ ก็ยากแล้วอันนี้ก็ยากแล้ว แล้วก็คีบใส่เข้าไปในขวดนะครับผมโดยเราจะแบ่งทีมกันใครที่มีหลอดอยู่ในขวดเยอะสุดก็
ชนะ
เป็นผู้ชนะไป
แล้วเราใครทีมใครเราแบ่งกันเลยยัง เป็นคุณดูบาดหมางกันนี่
ผมอยู่ไงยังไงก็ได้ผมยังไงก็ได้
ไปด้วยกันจะถ่วงกันเองไม่ได้
ยิน
ไม่พูด
พูดอย่างนี้
พี่วอหรือเปล่าหรือไง
ไปไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เนี่ย
ลอง
อ่ะแล้วอยากอยู่กับพี่วอไหมเอางี้
ผมอยู่ได้ทุกที่ได้ทุกคน
เอาอยู่กับใครก็ได้
ใครได้หมดเลย
แต่อยู่กับพี่วอก็ดีกว่า
อยู่ได้หมด
แต่ถ้าทีมไหนแพ้เราจะได้กินค็อกเทล จากอีกทีมหนึ่งนะ
คือ กินตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอ
อุ้ยแต่พี่วอชอบกินม็อกเทลนะ เขาชอบเลยการแบบผสมผสานอะไรเงี้ย
ผมชอบ
อันนั้นค็อกเทล อยู่ตกที
ไปตบ
บอกหน่อย
เอาแบ่งทีมยังไงเอาน้อยออกไหม
เอาน้อยออก
international
โอ้แล้วเมื่อกี้ก็บอกอยู่จะอยู่กับน้องแล้วโอ้น้อยออกไม่อยากอยู่กับน้องหรอ
กลัวโดนกิน แต่เนี่ยเราไม่ได้กินเราพูดเลยเราเก่งเลย อ๋อกินด้วยเหรอ
อยู่แล้วอยากกิน
เอ้า
เอาไหนๆพี่สุดท้ายแล้วเนาะ
เอาโอเค
กติกาที่เพิ่มครับผมตอนนี้เนี่ยทีมเราแบ่งกันแล้วเป็นหยิ่นวอร์แล้วก็พร้อมบอนแต่ว่าเราจะมีติ่งมาอีกคนนึงซึ่งจะเป็นพี่อั๋นกับพี่โก้นะแล้วก็พี่อั๋นพี่โก้จะไม่เล่น แต่ว่าถ้าทีมไหนแพ้เนี่ยกินด้วย
กูขอดูได้ป่ะว่ากูอยู่ทีมไหนกูจะได้รู้กูควรจะเล่นหรือไม่ควรเล่นด้วย
โอ้ยเนี่ยเรากลัวแหละเรากลัวแล้ว
กลัวสีสัน
โดนแค่กินเมื่อกี้พี่บอกเอง
ชุบซี
ยังไงก็ได้
อ่ะโก็อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
จบ
จบ
เริ่มเกมเลยไหม5 4 3 2 เริ่ม
ไปไงวะไอ้เหี้ย
พี่วอน่ารัก
เดี๋ยวก็ จะรู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้บอกว่าให้เอา
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าครับหยุดก่อน
นี่วีน
เอาหัวตรงหัวตรงหัวตรงต้องตรงทุกครั้งที่เอาหลอด
โอเคแล้วเรื่องเวทีแรกเราก็
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
เอาหัวตรง
ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ได้โอเค
โอเค
น่าดื้อมากพี่วอ
เก่งมาก
จบ
5
พี่หยินเงียบเลยนะคะ
3 2 ไป
พี่หยินแบบไม่เธอจัดการ
เช็ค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 
ว่าแล้ว
ไอ้บอล
อุ้ยอันนี้ดีมาก
ไอ้บอลมึงตาเหล่
ไม่มีพี่ไม่มีน้องกันแล้วเนาะ ด่าให้หมด
ไอ้เนี่ยบอลตาเหล่อะ
ที่ฝั่งคู่รักเขา happy ดีนะคะ ไม่มีด่ากันสักคำ นี่ช่วยเหลือกัน
มีเบิร์กมีเบิร์ก เฮ้ยจับขวดจับขวดจับขวดไอ้บ้า
นี่ยังไงล่ะเขาเห็นนะเขาเห็น
-5 ครับ
ปึ๊บปึ๊บ พี่รอเดินเปล่า พี่รอเป่าลมที่ค้างอยู่ด้วย
เฮ้ย
น่ารักกับผักจูน่ารัก
ยอด ยอด
ไอ้เหี้ย
18 17 16 15 14 13 12 10 9 8 6 5 4 3 2 1
เฮ้ยมันดูแบบจุกแน่นๆว่ะ
เฮ้ยอยู่แล้วไอ้น้อง
มึงโกงไหมเนี่ย
ไม่ได้โกง
มา
1 2 3 4 เฮ้ย
ดุ้งมันดุ้ง
11 12 13 14 15 16 17 8 19
เชี่ยมันเร็วจังวะ
22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39 40
ตอนจังหวะจับ
บอลหนูไม่ต้องบีบเยอะ
ไม่ต้อง
ตัวถ่วงค่ะ
จิตวิทยาจิตวิทยา
แต่ว่าเขาจับขวดนะ
นี่เป็นไงล่ะโดน
ผมจับเนี่ยแต่ผมไม่ได้จับตอนที่มันลงเข้าไปไง
ของผมนี่ปล่อยขวดหล่นลงไปเลยนะไม่จับนะเพราะว่าตามแรงแล้วแบบหลุดออกไปอันนึงผมไม่เก็บมาใส่ด้วย
ทำดีทั้งสองทีมค่ะ
เก่งครับเก่งครับเก่งครับ
มาพี่ดำให้พี่ไม่แกล้งใครพี่ไม่แกล้งใครพี่ดูเพราะว่า
เฮ้ยขวดนั้นวางก่อนเลยถ้าไม่แกล้ง
อันนี้ใส่ไปก่อนนิดเดียวไงลูก ใส่นิดเดียว
ปลาร้าปะ
นมอ่ะแม่งโคตรแบบข้ามสายพันธุ์อ่ะ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
อ้าวชี
โอ้ my god
ผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อจะมองมุมไหนผมก็เลยท่อ
ไม่เหี้ยเห็นสีแล้วกู เหมือนน้ำหนองอ่ะ
สลวกนะถ้าอย่างเงี้ย
คนละแก้วอันนี้ไปเลยหนึ่ง
นี่พี่เมอร์
สอง สามแบบขำๆเปิดร้านได้เลยนะ
คนยำนมข้น
เฮ้ยเผลอๆอาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้ลอง
ใช่ ชื่อตั้งช่างชื่อร้าน
เอ๊ะพี่เมอร์เดิน
นมรา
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 ดูน่ายิน
5 4 3 ไป
หมดเลยเพื่อนหมดเลย
ยอกินให้หมด
หมดเลยทีเดียว
แอบ
หมดเลยหมดเลยทีเดียว
คนละครึ่ง
ไปเลย
กูชนะ
คนละครึ่งเลยนะเราดื่มร่วมกันมาเยอะ
เอาเลยเอาเลย
พี่ว่ากินไปทีเดียวเลยหนู
ยอกินจริงไหมเนี่ย
เอาเลยทีเดียวเลย
ไปเลยทีเดียว
เฮ้ย เป็นไงเนี่ยบอกความประทับใจ
อ่ะหนูกินน้ำเปล่าก่อน
ไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยพูดก่อน
ไม่ได้แย่นะผมคิดว่ามันเป็นรางวัลนะ
เฮ้ย
ผสมให้เป็นรางวัล
แก้ว
ไป
ไม่เป็นไร
เกมที่สองครับผมเรียกว่าเกม
ขวดน้ำราชาเมื่อก่อนเราจะเล่นปั่นฉุบราชาใช่ไหมเดินทีละก้าวอะไรอย่างงี้คราวนี้ใคร
ปั่นฉุบราชา
ใครปึ๊บมันก็จะ
กรุงเทพ
ไปได้ก่อน
ใครแพ้ก็กิน
ไปถึงตรงนู้นก็ไปกิน
ก็คือทั้งทีมเลยเหรอหรือว่าตัวตัว
โอ้ยตัวตัวเหรอ
เอางี้บอลอยากเจอใคร บอลแข่งก่อนบอลอยากเจอใคร
คู่ที่มึงแบบหมางๆกันนะมึงก็หมางกันต่อไปดิ
ขอนี้ก่อนไม่เพราะถ้าเจอน้องอ่ะเมื่อกี้ทำไม่ดีมากเมื่อกี้คือน้องเล่นเก่งเลย
วันนี้น้องมาเต็ม
เพราะว่าถ้าผมเจอกับน้องอ่ะอาจจะแบบ
โอ้ยขี้ขาด
เอาพี่บอลเจอกับน้องพร้อมดีกว่า
เดี๋ยวมึงเจอสองคน
เจอกันสองคนเลย คู่แรกครับผมวอและพร้อมมาเลย
5 4 3 2
ไป
เฮ้ยยัง
โอ้โหเฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
เอาแล้ว
แล้ว
เก่งอ่ะ
เอาแล้วมึง
แล้ว อะไรอะไรไอ้อะไรไอ้
แม่
แม่งเลยก็น่าเจอพร้อม
เฮ้ย
เมอร์ก็คืออย่างไว
แก้วหมดแก้ว
ไม่เป็นไรลูกน้ำมะนาวชุ่มคอลูก
อ๋อ โอ้ หน้าแบบ
ดีกว่าปลาร้านมเมื่อกี้เยอะ
กินน้ำเปล่าก่อนกินน้ำเปล่าจ้ะกินหมดยัง
โอ้
เดี๋ยวลูกกินน้ำเปล่าหน่อยตกไป
โอ้ โห
โห เหมือนยกมะนาวทั้งสวนมา
มัน
ปาก
ตาต่อไป
เดี๋ยวผมบอกทิก
มันเล่นไม่ได้เลย
มันเล่นได้อยู่
เนี่ยหายแล้วหายแล้ว
มันเล่นได้เล่นได้
เนี่ย
แล้วทำไมไม่ทำมันนมบ้าง
อันนั้น มันดีแล้ว ทำให้ดู
เอ๊ะอึกอักเลยพอบอลบอกทำไมไม่ทำอันนู้นบ้างเอ้ย
เฮ้ย
ไปไป ยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไป
มึงรู้ทิ้งนี่หว่า
ยิงไป
ไม่อะไรวะ
ไอ้
กลับมา
ยินไปยินไป
เฮ้ยต่อเวลาแล้ววะ
พี่วอก็เชียร์หยิ่นออกนอกหน้านะคะเนี่ย ดูเขาสิ โดดดึงดึง
ไอ้เหี้ยคนเดือด
นี่ขยับแก้วให้ด้วย
ไป
ไปชนะแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาชนะแล้ว
เขาบังผมมาเขาแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ย เฮ้ยอย่าบังดิ คุณบังอ่ะคุณบังอ่ะแล้วผมโยนไม่ได้อ่ะคุณบังอ่ะ
ไม่ต้องเติมพี่ไม่ต้องเติม
ไม่เติมหน่อยแต่มัน
โอ้โห เยอะไปโอ้โห
เขาเล่นเท่านี้กัน
เมื่อกี้ลอง
เก่งเลย
รอเขาเล่นเท่านี้
เก่งเลย
ไอ้เมื่อ
กินหน่อยกินหน่อยอ่ะ โชว์หน่อย
พี่เบลไปเล่นกับเวอร์ด้วยนะคะ
โอ้ยสีสวยด้วย
เพราะมึงพูดเยอะไงมึงเคยดูเรื่องกระต่ายกับเต่าไหม
ไม่มึงก็มาบังกูเล่นโยนไม่ได้
ก็ใช่ไง
คือเข้าข้างกัน คือเข้าข้างกันหรือเปล่าไง
กูไม่ได้บังเลยมึงพูดเยอะ
เขาช่วย
อย่างนี้เลย
เขาช่วยเลื่อนให้
มึงมาแบบ
นี่
เอาให้หมด
โอ้ยดังกรึบ
ใส่เกลือกันหน่อยใส่กลม
พี่ไม่หมดอีกเหรอ
เรียบร้อยครับ
ไปเกมไม่ได้วัดน้ำดิ
โอ้ยแบบเปิดขวดชิบหาย อ่ะสลับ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 เลยสลับสลับ
อ่า
แล้วคุณไปทำเขา
ไปทำเขาอ่ะ
แย่แล้ว แย่แล้ว
น่ารักจังเลย
มา
ได้ป่ะได้ป่ะ
โอ้ยพี่มา
ครับมา
5 4 3 2ไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ขวดเบี้ยวมาแล้วหนึ่งครับขวดเบี้ยว เฮ้ยเฮ้ยสองว่ะเอาเรื่องสองว่ะ
แย่ละขวดบุบว่ะแย่ละ
เชียร์ยังหาจุดไม่ได้วะหาจุด balance ไม่ได้วะ
เอออยากเล่นด้วยแหละ
เอ้ย ตื่นตื่นตื่น
ไอ้หยิ่นนั่น comeback อีกแล้วว่ะ comeback ว่ะเฮ้ย
อันนี้ comeback อีก
มา
กลางกลาง
โยนตกจะไม่ตั้งพื้นเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วไอ้หยิ่นมึงดาวแล้วมะนาวเลมอนโซดา
มะนาวเลมอน
เฮ้ยมันตั้งไม่ได้หรอเพื่อน
เฮ้ย
ตั้งอยู่
ตั้งไม่อยู่
มึงกูไม่ได้นะไอ้เหี้ย
มะนาวเลมอนโซดาครับใครจะได้กินฮะ
เฮ้ยไม่อยู่
ไอ้วอลโดนไอ้วอลโดน
ไอ้วอล ไอ้เหี้ยไม่จบแน่นอนวันนี้
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
ใจเย็นใจเย็น
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไอ้เหี้ย
พี่วอลดักขวดเลย
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปต่อไปไป ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมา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 ดิมาดิ
ไป
ไอ้เหี้ยไม่เหลือมุมแล้วกู ลูก
เฮ้ยพี่โมน่ารัก
กินกาแฟอ่ะ
โอ้โห
มันเทสดีเวอร์
เฮ้ยไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ดีเวอร์
เป็นรางวัลว่ะ
จริงไม่อ่อนเลย
ได้รางวัลอ่ะ
โอ้เก่งว่ะ
น้ำเปล่าต้องไหม
น้ำเปล่าไม่ต้อง
เอามะนาวอีกได้ปะ
ได้
ไปหยิบไปพี่เขาหยิบ
ไม่บอก
กูแสบ
สี่แสบประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณกี่เดือนหรอ ก็มันเดือนละ EP ไงก็ปีกว่าแล้ว
จริงเหรอปีกว่า
เฮ้ยรู้สึกเร็วมากนะ
15 EP ปีกว่านะเป็นไงผูกพันปะพี่
เออมันรู้สึกว่าทำไปเรื่อยๆแต่ว่าลืมแล้วเนี่ยถึง15เลยเหรอ
ใครเป็นคนคิดอะรายการเนี้ย
จริงๆอะอยากให้พวกเธอได้ความสัมพันธ์ร่วมกันมิตรภาพต่างๆ
แล้วตอนแรกน้องแต่ละคนสนิทกันปะ
สนิทกันแต่ไม่ได้แบบทั้งหมดเขาจะแบบจับคู่กันมากกว่าเวลาสนิทกันคือแบบว่า
หยิ่นวอ
เขาก็จะออกงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยบอลเขาก็จะไปคุยกับหยินอะไรเงี้ยพี่พร้อมเขาก็จะเงาๆหน่อยเขาก็จะไม่ค่อยมีใครแบบไปเล่นกับเขาเพราะเขาเด็กไงแล้วก็แบบพวกพี่เขาก็จะโตแล้วก็จะเล่นแต่ยังทำตัวเด็กกันอยู่อะไรเงี้ย
น้องเป็นเด็กที่แบบโตเกินแต่ว่าคนอื่นอะเป็นคนโตที่ยังเด็กอยู่
ว่าง่ายคือน้องไม่เล่นด้วยอ่ะน้องไม่เล่นด้วยน้องแบบพวกมึงทำอะไรกัน
แล้วตอนที่ EP 1ออกไปอันนี้เรามองแบบมองไว้แบบนี้ไหม
จริงๆก็ชอบเลยแหละเพราะรู้สึกว่ามันเละๆเทะๆ ความผู้ชายอ่ะเขาไม่ต้องมานั่งแบบค่อยๆประดิษฐ์หรืออะไรเงี้ยเขาก็ลุยๆของเขาไปเลยมันก็ตามคอนเซ็ปต์ก็รู้สึกว่าโอเค
อะไรยากสุดสำหรับสี่คนนี้คิวหรือเวลาหรือแดด
การตรงต่อเวลาไม่ยากค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะ รู้อยู่แล้วว่าเราต้องตรงต่อเวลาที่สุดมันก็มีบางครั้งที่แบบพอเราไม่บ่นมันก็จะแบบ แอป
ลอยชาย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าก็ต้องมีกฎมาแรกๆก็กฎน่ารักหลังๆเริ่มแบบชิลกันก็เลยบอกใครสายก็มีเก็บเลยนาทีละร้อย
ใครเสียเงินกับเรื่องนี้เยอะที่สุด
พี่วอ
น่าจะประมาณแบบ5,000นะ5,000
ทั้งโครงการเนี่ยผมน่าจะเกือบหมื่นอยู่
แต่พี่ว่าเหมือนดวงจะเสีย
ผมได้กลับมา
ขึ้นมา
ได้กลับมาได้เหรอ
ก็กูชนะ
ชนะแคมเปญ
แล้วได้จากใครไม่ได้จากใคร
ส่วนตัวพี่นะ ไม่เอาเลยพี่โอนเงินให้น้องอีก5,000
อันนี้เหมือนจะยังไม่ได้ดู
บาทด้วยแต่มันเป็นเกมไง แต่ในเกมก็ต้องกั้นใจว่า
เราอยู่ในรายการ
แพ้ก็ต้องโอนเงินให้คนชนะ
จะโอนหรือเงินสดแค่นี้เลยดีกว่า
เอาจริงๆพี่เข้าใจน้องนะ เมื่อไหร่มึงจะโอน
ทุกคนโดนหมดทุกคนโดนหมดเลยแบบว่าพวกเรา
จริงๆมันมีพวกกัน
โดนคือเราก็แบบว่าคือโดนก็โดนด้วยกันนึกออกปะสุดท้ายเราก็เงินที่ได้มาเราก็เอาไปซื้ออะไรลาบูบู
ครับ
บอลชอบ EP ไหนรู้สึกว่าแบบสนุกกับมัน
ผมชอบ EP แรกเลย ผมชอบทำไก่อบฟางชอบความที่มันแบบเลอะเทอะความแบบคือเราไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ยใช่ผมก็เลยว่าชอบ
EP แรกสนุกนะภาพสวย
ชอบ
แบบเหมือนมันใหม่ๆสำหรับ กลุ่มนี้อะแบบไม่ได้เหมือนรายการวอลคราฟหยินหยาง
จริงๆเลยนะถ้าเกิดผมชอบ EP 1แต่ ไอบอลชอบไปแล้วไงผมชอบไงผมชอบไอที่เล่นในบ้านกันอ่ะ
เอาไปเป็นประธาน
แรกอ่ะ
ไปเป็นประธานปะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ในบ้าน
ไอ
ที่กินไก่ก่อนเปิดรายการ
ไอตอนฟาดหัวหนุ่มนี่
ใครมึง นี่มันทำไมมาจากตรงนั้นปะ
ใคร ผิด
พี่วอ
จริงๆผมมีหลาย EP เลยนะที่ชอบอย่าง EP แรกอะผมก็ประทับใจแต่ว่ามันก็ประทับใจในแต่ละกิจกรรมมันไม่เหมือนกันไง EP แรกอะผมก็ชอบนะชอบแบบมากๆเลยมันได้ทำอะไรที่แปลกใหม่มากอะแข่งไก่อบฟางแล้วมันยัง คือมันสนุกมาก EP แรกเป็น EP เปิดตอนแรกเราคิดว่า คืองงๆว่าไม่รู้จะทำอะไรกันเราก็ไม่เคยออกรายการแบบ4คนที่ทำกิจกรรมแบบนี้ก็ชอบแล้วก็มี EP อีก EP หนึ่งที่ประทับใจก็คือ EP ยิง
อันนี้ก็เหมือนจะยังไม่ได้ดูแฮะ
คือไม่ได้มีแค่4คนก็มีพี่อั๋นพี่โก้เข้ามาเล่นด้วยก็รู้สึกว่ามันสนุกนะ
เก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนเลยนะ
ขอบพี่ออมชม
ไม่เรารู้สึกว่าคือตอนแรกอะติดต่อมาพี่จะไม่ค่อยรับรายการผู้ชายกับเด็กจะไม่ทำ แต่ผู้ชายจ๋าเนี่ยผมไม่เอาเลยเพราะว่าทำไม่เป็นแต่มัน มีสายเส้นใยเชิงทางโลกไงก็เลยคิดว่าแบบ อาจจะรู้จักยังแบบ
คนทำก็คือไม่ใช่
เราทำได้มั้ง
พี่โก้เป็นจ้างมา
มันเจอเด็กๆพอเห็นเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยหนึ่งเลยอะ ผู้ชายมันเจอทอมมันจะแบบนิดนึงแหละนึกออกปะแต่เราก็ไม่ใช่แบบฮะขนาดนั้นเราก็เลยว่าเราไม่ได้ฮะแต่แบบว่านี่จะจับน้องมาทำอะไรวะมันจะยากไหมมันจะอะไรเขาจะฟังเราเปล่าอะไรเงี้ยมันน่ารักแบบกลายเป็นแบบรักเด็กสี่คนมากมันน่ารักจริงๆมันแบบ เราดันถูกโก้กับอ่านแบบจัดวางได้ถูกต้องอ่ะแบบมันมีความน่ารักให้เกียรติคนแบบทำงานง่ายมากแบบขอบคุณมากๆจริงๆแบบได้มีแบบ happy มากๆเหมือนกัน แล้วเวลาแบบมาถ่ายสี่แสบอะแต่ละคนอ่านได้บอกกันไหมว่าจะไปทำอะไร
น้อยมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าแค่ให้เขาเตรียมตัวจะบอกโก้อยากให้น้องใส่ชุดอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างเรื่องของกินอย่างเงี้ยเราก็แค่บอกว่าจะมีกินแต่เราไม่ได้บอกว่าต้องกินจุกินอะไร
อย่างคือในรายการ YouTube อะเราอยากจะให้มันเป็นตัวเองให้มันสนุกไม่ต้องมีอะไรมาปิดกั้นนึกออกปะอย่างถ้าสมมติเราบอกไปปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เห็นซีนที่แบบว่า กูไปร้อนไหม
ผมเจ็บปาก
ไหนๆเขาดู
เรื่องของมือของมัน ผมมียาด้วยนี่ผมขอยาผมเจ็บ
รู้ไหมว่าคนแพ้ตอนแรกเราตกลงกันไว้ว่าไง
ไม่มีเนี่ย
เอ้ย
ไม่คือกินไปเท่าไหร่คือบอกก่อนว่าเสีย 5,000 จะได้แบบว่า ตั้งใจ
ไม่มีใครรู้นะ
ไม่มีใครรู้
เหมือนกัน
ไม่ใช่ไงก็
ไม่ก็มันบอกก่อนไม่ได้ไงพี่บอกมันไงว่าใช่มันไม่มีความแบบคือเราต้องการความแบบเสีย 5,000 กูไม่ยอมแต่ถ้าเกิดบอกไปก่อน 5,000 มันก็จะ
ผมเสียเปรียบ
ใจมันไม่มีเลย
แล้วเพราะว่ามันไม่มีใครรู้
มันไม่มีใครรู้
ผมเสียเปรียบ
นี่ไงความเดียว
แล้วนี่แข่งสนุก คู่
แข่งสนุกก็ตลก
ยาก
ยาก
ยากดิไปถึงทำงานมาละ
ให้มันเงียบตอนนี้
คือสนุกอ่ะมันรูมันจะใหญ่กว่าพวกครูอะไรอย่างเงี้ยไหม เอาจริงๆมัน แต่ว่าตอนนั้นผมเก่งมากเลยนะ
นี่ยังไงล่ะ
เฮ้ย เป็นไง เฮ้ย เอาไง
เฮ้ยลูกไหน
ผมจะรอดูสี
ลูกเขียวเลย
เฮ้ยนี่อะไร
ไปแล้วอุ้ยคำนวณแล้ว
ฟิสิกส์ อ๋อ เดี๋ยวเพิ่ง48กับ46นี่มาจากอะไรนะ
ความห่าง
อ๋อโอเคระยะห่าง
ระยะห่าง
อันนี้เป็นสูตร
แล้วพี่มาเล่นกับพวกเด็กที่แบบเก่งกัน
แล้วก็แบบว่าหาค่ากลางนี่มัน
โอเค
ลูกขาวอยู่ตรงนี้ลูกเขียวอยู่ตรงนี้แกน x แกน y 46
เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
โปรเจกไทล์เหรอ
การเคลื่อนที่แบบ projectile
นี่มีเรื่องสถิติแล้วมาเกี่ยวด้วย
8อ่ะ
เฮ้ย
ได้8แล้วอ่ะ
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เราสูตรเลยเราสูตร
เฮ้ยคอยที่
ว่าเวลาเราเล่นเกมอ่ะเราเป็นแบบจิตใต้สำนึกเราเสพติดชัยชนะหรือต้องการความชนะตั้งแต่เด็กหรือว่าเราอยากให้คลิปมันสนุก
คือมันถ้าเกิดเราทำเต็มที่มันจะสนุกไง คือเต็มที่ของเราอ่ะมันคือ ปกติของเราอ่ะแต่พอเป็นคนอื่นมองอ่ะ มันก็ดูเต็มที่ แต่ว่าเสร็จแล้ว เรารู้สึกว่าไม่ปกติมากเลยกับการ
ก็คือเอาจริงตลอด
ลงอะไร
เขาชอบลงเขาชอบแบบว่าอะไรไม่คือมันเหมือนเด็กน้อยอ่ะเหมือนเด็กน้อยที่แบบว่าพอเราทำอะไรได้มันจะได้รางวัลแต่เวลาเขาเล่นเกมเขาจะมองว่ารางวัลเขาคือชัยชนะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แบบว่าให้การตอบรับอย่างดีรายการนี้ซึ่งเราก็มีกำลังใจทำต่อแล้วมันก็สนุกสำหรับพวกเราด้วยขอบคุณที่ทุกคนดูพอทุกคนดูมันก็มี EP ต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็ มีเวลามาเจอกันเรื่อยๆจริงๆมันดีใจนะ ที่วันไหนมีถ่ายสี่แสบเพราะมันจะได้เจอสี่คนพอเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วมันก็บางทีอาจจะมีกินข้าวไปเล่นกันต่อคือน้อยครั้งมากที่เราจะมาเจอกันสี่คนก็รู้สึกว่ามันเป็นรายการที่มัน ได้ทั้งสนุกด้วยแล้วก็ทำ
เมื่อก่อนเขาอยู่ด้วยกันอะเนาะพอแบบแยกกันไปแต่ละบ้านแล้วก็
สำหรับผมผมรู้สึกว่าวัน
เจอกันน้อยลงอะไรน้อยลง
ที่ เหมือนมาเล่น
พอได้มาทำรายการก็มาอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นงานที่ต้องมาถ่ายเพราะว่าอย่างที่พี่วอพูดไปเลยสี่คน รวมทั้งทีมแล้วด้วยผู้จัดการด้วยการที่มาเจอกันเนี่ยมันน้อยอ่ะมันจริงๆหลักๆก็สี่แสบไปแล้วสี่แสบกลับไปเที่ยว แล้วก็แต่ละครั้งก็มาแบบปล่อยจอยไม่ได้คิด อะไรเยอะเลยแบบผมไม่เตรียมตัวเลยนะ บางทีอ่านแชทไม่ครบด้วย ให้เตรียมอะไรมาอะไรเงี้ยคือผมมาตัวเปล่าเพราะรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปแข่งขันเอาชัยชนะอะไรอ่ะถึงแม้ว่ามันจะแย่แต่ว่ามันก็สนุกในพวกเราอ่ะแค่นั้นเองก็ชอบครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคือเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่ามัน15 EP อ่ะแสดงว่าต้อง ลึกๆแล้วคงชอบอ่ะมันเวลามันผ่านไปเร็ว
ผมก็คิดว่ามันเป็นรายการอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรามาเจอกันนั่นแหละมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยแฟนคลับของพวกเราด้วยที่มาดูนะครับเพราะว่าถ้าไม่มาดูเราก็ไม่สามารถทำต่อได้นะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีความสุขมากเวลาได้มาถ่ายแล้วให้คน ดูแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นโอกาสที่เราจะได้มาเจอกันอย่างที่พี่ๆบอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เจอกันน้อยมากเพราะแต่ละคนก็ มันด้วยความที่ว่ามันอยู่คนละซีกโลกกันเลยนะแล้วก็
บ้านอยู่คนละทาง
คิวมันยากก็เลยแบบนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้เราเฮ้ยมีความสุขในเดือนนี้เหมือนกัน
ปิดให้ปิด
ปิดเลย
1 2 3สุดท้ายครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีต่อไปแน่นอนซีซั่นหน้า
ในอนาคต
ซีซั่นหน้าอาจจะเปลี่ยนชื่อรายการแหละอาจจะเป็นรายการอื่นทำอย่างอื่นหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามครับผม
คือมัน
อย่าลืมกดไลค์
มันจะเอาจริงอ่ะมันจะเอาพิธีกร
มันจะคัดเลยมันจะคัดแบบคัดแล้วถ่ายไว้อะ
คือดูจะเป็นอาชีพที่จะเอาเลยอ่ะ
ดูจะเป็นอาชีพที่ดี
ไม่ต้องตัดต่อแล้วครับให้เห็นไปเลยครับว่าเบื้องหลังทำงานอะไร
มองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซ
แล้วมันแต่งหน้ามาด้วยนะโอ้โหแต่งหน้ามาด้วยแล้วบัง
แล้วนั่ง
เอาตายเลย
คือจะเอาอ่ะ
มึงเอาตายเลยวันนี้
สุดท้ายเหรอ
มองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลยท่อจะมองมุมไหนผมก็เลยท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เลยท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเลยท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเลย
ก็ EP สุดท้ายเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรารอซีซั่นหน้าเลยซึ่งเป็นรายการที่น่ารัก แต่เรายังดูไม่ครบทุก EP นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตามดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลง react ให้ทุกคนมาดูเป็นเพื่อนกันนะคะ EP นี้เราแบบเสียสมาธิกับน้องเมอร์ไปเยอะมาก <laughs> ก็แบบว่าพี่เมอร์เดินเข้ามาเมื่อไหร่เราก็แบบเอ๊ะ น่ารักมากเลยอะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าชอบนะที่แบบเขาได้มาทำรายการด้วยกัน4คนอะอย่างที่เราพูดไปเนาะว่าแบบเมื่อก่อนเขาอยู่ด้วยกันเนาะแบบที่ห้องผนังส้มอะเนาะว่ามีรายถ่ายรายการก็แบบเป็นโอกาสที่ดีที่เขาแบบจะได้มาเจอกันเนาะคิดแบบเราที่แบบว่าเอ้ยจะเจอเพื่อนแต่ละทีจะนัดกันแต่ละทียังเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็พอเขามีการแบบทำงานร่วมกันมันก็เลยต้องแบบมาเจอกันพอเจอกันมันก็ happy เนาะได้มาอัปเดตอะไรต่างๆได้พูดคุยแล้วก็แบบพี่วอก็บอกว่ามันมีการแบบไปกินข้าวต่อไปเล่นนู่นเล่นนี่กันต่อก็เดี๋ยวไว้ติดตามนะคะว่าจะมีอะไรมาอีกแล้วก็ซีรีส์นะคะเราดูแน่นอนเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูเป็นเพื่อนกันแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย